สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนทั้ง 12 ราศี ซึ่งเราก็จะเจอกันในทุกๆเดือนนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2564 ของชาวราศีกุมภ์ชาวธาตุลม ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ซึ่งการทำนายดวงชะตาของช่อง Kanda Payakorn อาจารย์ก็จะบอกในทุกๆคลิปนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาแบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ ซึ่งมันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดีหรือไม่ดีอย่างไรอย่าเก็บไปคิดมากนะ ให้ดูให้ฟังเป็นแนวทางในการนำไปปฏิบัติจะดีกว่า ถ้าตรงแล้วดีเราก็เก็บเอาไว้เป็นพลังงานบวกกับตัวเรา เพื่อที่จะได้มีกำลังใจนะคะในการใช้ชีวิตต่อไป แต่ถ้าไม่ตรงแล้วก็ไม่ดีด้วย อันนี้อย่าไปคิดมาก อย่าไปซีเรียสนะคะ ให้ดูให้ฟังเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ไพ่ประจำตัวของชาวราศีกุมภ์ในเดือนนี้กันนะคะ ไพ่ที่คุณได้จะเป็นไพ่ Judgment นะคะ บอกเลยนะในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกุมภ์ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีการพลิกผันนะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ ถ้าที่ผ่านมาชาวราศีกุมภ์ต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ หาทางออกไม่ได้สักที ชีวิตที่ผ่านมามีแต่ความทุกข์นะ แต่เมื่อไพ่ Judgment ได้ปรากฏขึ้นนะคะ สิ่งเลวร้ายต่างๆมันกำลังจะจบแล้วนะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ สิ่งดีๆที่มันเข้ามา มันก็จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ หรือสิ่งที่คุณได้ต่อสู้ฝ่าฟันหรือเฝ้ารอคอยความสำเร็จต่างๆ รอคอยมานานมากแล้วนะ มันกำลังจะเป็นจริงเสียทีแล้วนะคะ คุณต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา แล้วก็ควรเร่งทำอะไรที่ดีๆนะคะ คิดดีทำดีพูดดี สิ่งเหล่านี้จะเกิดผลดีกับคุณในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ ผลดีนั้นนะมันก็ไม่ได้ตกอยู่ที่ใครเลยนะ นอกจากตัวของคุณเองนะคะ ทุกสิ่งอย่างในชีวิตอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนลิขิตนะ ดังนั้นนะคะ สิ่งเลวร้ายต่างๆ มันกำลังจะไปแล้วนะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาต่อไปนี้นะคะ ขอให้ชาวราศีกุมภ์เตรียมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะ และนับจากนี้นะคะ ขอให้ตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำมาหากิน เพื่อชีวิตจะได้ดีขึ้น มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของ การงานนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์ไพ่ที่ได้จะเป็นไพ่ 9 ไม้เท้านะคะ The Star แล้วก็ 6 ดาบนะคะ การงานชาวราศีกุมในเดือนนี้นะ งานค่อนข้างหนักนะคะ ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมอาจจะต้อง เหนื่อยหน่อยนะในเดือนนี้นะคะ มีหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะ ต้องเหนื่อยต้องปาดเหงื่อหน่อยนะคะ เดือนนี้ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ แม้ว่างานที่คุณทำมันจะมากมายนะ มันจะเยอะแยะเต็มไปหมดงานหนักงานยาก แต่คุณก็สามารถทำได้นะ มันก็ไม่เกินความสามารถของคุณนะคะ คุณสามารถทำมันได้อยู่แล้วนะ ทำมันได้ดีด้วยนะคะ คุณเป็นคนขยันมีความรับผิดชอบสูง ต่อให้มันยากแค่ไหนคุณก็ทำมันสำเร็จลงได้ ความสำเร็จมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ยิ่งมีไพ่ The Star ขึ้นมายืนยันความสำเร็จบวกกับไพ่6ดาบด้วยงานบางอย่างที่มันต้อง ที่มันสำเร็จเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยนะคะ ถึงจะสำเร็จยังไงซะก็ขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ งานที่ต้องรอคอยนะ งานรออนุมัติ งานรอตรวจต่างๆเนี่ยอาจจะต้อง รอสักหน่อยนะคะ แต่มีแนวโน้มนะที่มันจะสำเร็จแล้วก็ได้ผลลัพธ์ดังที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะคะ อีกทั้งในเดือนนี้นะ คนรอบๆตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะที่คอยช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี การประสานงานต่างๆได้รับความร่วมมือที่ดีนะคะ อีกทั้งเจ้านายของคุณนะก็ให้คำปรึกษาให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีเลย ปัจจัยรอบๆตัวคุณดีขนาดนี้ การทำงานในเดือนนี้จึงประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ชาวราศีกุมที่กำลังหางานอยู่นะ สมัครงานไว้นะคะ ไม่ได้งานทำสักทีนะ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ งานที่คุณได้สมัครไว้ก็มีโอกาสที่จะถูกเรียกสัมภาษณ์นะ ได้งานทำดังที่หวังไว้นะคะ การค้าการขายในเดือนนี้จะสำเร็จดีนะ ใครที่ทำอาชีพค้าขายนะคะ จะได้กำไรมากขึ้นนะ ได้ลูกค้าเพิ่มนะคะ ส่วนนักเรียนนักศึกษานะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความเพียรพยายาม แล้วก็ความอดทนมากๆนะคะ ช่วงนี้เรียนหนักแล้วก็ค่อนข้างยากด้วย การบ้านก็เยอะด้วยนะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะ ขอให้คุณตั้งใจเรียน ตั้งใจอ่านหนังสือ รับรองสอบผ่านอย่างแน่นอนนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกุมไพ่ที่ได้จะเป็นไพ่ The Empress Wheel of Fortune แล้วก็ King ถือเหรียญนะคะ การเงินในเดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะ10เหรียญขึ้นมายังไงไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เป็นเดือนที่มีเงินเข้ามาตลอดนะ จากการทำงานหนักของคุณนะคะ จากความรู้ความสามารถของคุณเอง ยิ่งทำยิ่งได้นะ เป็นเดือนที่เงินทองไหลมาเทมากันเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงขาขึ้นในเรื่องของการเงินนะ ช่วงนี้จะทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะ ใครที่ทำการค้าการขายต่างๆ ทั้งในแบบ ขายแบบมีหน้าร้านหรือว่าขายของออนไลน์ เดือนนี้ยอดขายจะดีขึ้นนะ จะทำให้คุณหน้าชื่นตาบานกันได้เลยนะคะ หลังจากที่ผ่านมาหน้าเหี่ยวหน้าแห้งกันมานานนะ ขายของไม่ค่อยได้นะคะ เนี่ยก็เป็นเพราะว่าคุณไม่เคยท้อนะ คุณสู้มาโดยตลอดนะคะ สามารถประคับประคองฝ่าวิกฤตจนผ่านพ้นปัญหาแล้วก็อุปสรรคมาได้ นับจากนี้นะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ เดือนนี้นั่งนับเงินกันอย่างเดียวเลยนะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะ ใครที่อยากจะขายบ้าน ขายที่ดินนะคะ ก็จะขายได้ ได้เงินก้อนโตมาใช้มาจ่ายตามที่ต้องการกันเลยทีเดียวนะ แต่ยังไงซะนะคะ ก็ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะ ทำงานได้เงินมาหรือได้เงินก้อนมาเนี่ย ก็ควรเก็บเอาไว้บ้างนะคะ เก็บเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะ ตอนนี้กงล้อแห่งการเงินกำลังขึ้น ช่วงนี้คุณก็กอบโกยให้เต็มที่ ทำให้เต็มที่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กงล้อมันหมุนลงอยู่ในช่วงขาลงนะคะ เกิดวิกฤตขึ้นอีกคุณจะได้มีเงินสำรองเอาไว้ใช้ เอาไว้ประคับประคองตัวเองให้รอด แล้วก็ไม่ต้องไปหยิบยืมใครให้เป็นหนี้เป็นสิน ใช้เงินที่เราเก็บนี่แหละค่ะ ดีที่สุดแล้วนะ ยังไงก็อย่าประมาทในเรื่องของการใช้เงินโดยเด็ดขาดนะคะ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้ก็พอหวังได้อยู่นะ เล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับเยอะอะไรนะคะ ยังไงก็ซื้อพอหอมปากหอมคอก็พอนะ ไอ้ครั้นจะห้ามซื้อก็คงจะไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นความหวังของใครหลายๆคนนะคะ ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนที่ทำมา ยังไงก็ขอให้ชาวราศีกุมโชคดีกันทุกๆคนนะคะ แต่ยังไงซะนะเงินที่ได้มาชัวร์ๆนะคะ ก็คือเงินที่มาจากการทำงานของเรานะ มาดูเรื่องความรักกันต่อเลยนะคะไพ่ที่ได้จะเป็นไพ่10ถ้วยนะคะ4ไม้เท้าแล้วก็1ดาบนะคะ ความรักคนมีคู่คนมีแฟนหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ถ้าคู่ไหนที่เป็นแฟนกันมานานแล้วก็ถึงเวลาแล้วนะที่จะมีการพูดคุยนะคะ ถึงการมั่นหมายการแต่งงาน การที่จะสร้างอนาคตร่วมกัน บางคู่ก็อาจจะพากันไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายแล้วก็เป็นได้นะ มีการวางแผนที่จะสร้างอนาคตร่วมกัน สร้างหลักสร้างฐาน สร้างฐานะที่มั่นคงร่วมกัน หรือชาวราศีกุมบางคู่นะคะ ที่มีปัญหากันนะ ทะเลาะกันหึงหวงกันนะคะ ไม่คุยกันผิดใจกัน เงียบๆกันไป ไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้วนะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ในเดือนนี้มีเกณฑ์นะคะ ที่จะกลับมาเจอกันนะ กลับมาหันหน้าคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน คืนดีกัน ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ก็จะทำให้คุณสองคนรักกันมากขึ้นกว่าเดิม รักกันเหนียวแน่นมากกว่าเดิมนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจกันนะ ให้คำปรึกษาให้ รับฟังซึ่งกันและกันมากขึ้น เพราะว่าช่วงที่ห่างๆกันไปเนี่ยต่างคนก็ต่างไปคิดทบทวนถึงปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ ต่างฝ่ายก็อยากจะกลับมาแก้ไขให้มันกลับไปเหมือนเดิมนะ ยังไงซะการกลับมาครั้งนี้หากคุณสองคนนะคะ มีเรื่องผิดใจกันอีกทะเลาะกันอีกเนี่ยก็อย่าปล่อยไว้นานเกินนะ เพราะมันอาจจะแก้ไขกันยากนะคะ เมื่อมีปัญหาการทะเลาะกันก็รีบเคลียร์ให้จบนะ คุยกันให้เคลียร์กันไปเลยนะคะ อย่าทิ้งปัญหาไว้นานเกิน เพราะถ้ามีปัญหากันแล้วมีบุคคลที่3แทรกเข้ามาตอนที่คุณสองคนมีปัญหากันเนี่ย อันเนี้ยมันจะยุ่งยากกันไปใหญ่นะคะ ส่วนคนโสดชาวราศีกุมนะคะไพ่ที่ได้ The Fool 3ดาบ แล้วก็4ถ้วยนะคะ ในเดือนนี้คนโสดชาวราศีกุมดูคุณจะไม่อะไรกับความรักสักเท่าไหร่นะ หรือเป็นเพราะว่าความรักของคุณตอนนี้ดูมันไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ คนที่เข้ามาคุยด้วยอาจจะยังไม่ถูกใจคุณนักนะ มีหลายคนแหละที่เข้ามาแวะเวียนมาคุยมาจีบนะคะ แต่ยังไม่ถูกใจคุณนะ เพราะว่าคุณก็ตั้งสเปคไว้สูงด้วยแหละ ตอนนี้ก็คงทำได้แต่คุยกันแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนจะดีกว่านะคะ เพื่อรอคนที่ใช่สำหรับคุณเข้ามานะ ตอนนี้ก็คนโสดราศีกุมขอบริหารเสน่ห์ไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ หรือชาวราศีกุมบางคนนะคะ อาจจะเพิ่งอกหักมานะ โดนเทมา ยังไม่อยากที่จะมีใครตอนนี้ เพราะว่ายังทำใจไม่ได้นะคะ แล้วก็ยังไม่อยากจะไว้ใจใคร โดยเฉพาะคนที่เข้ามาจีบอ่ะ ก็กลัวว่าที่เข้ามาจีบเนี่ยจะมีความจริงใจกับคุณหรือเปล่านะ หรือคบแค่เห็นว่าเราเป็นตัวเลือกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการคบกับใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณก็ต้องการความชัดเจนนะ ไม่ใช่ว่าจะคบกันไปวันๆ โดยที่มองไม่เห็นอนาคต ไม่มีความก้าวหน้าในสถานะที่คบอยู่นะคะ ดังนั้นตอนนี้คนโสดชาวราศีกุมจึงขออยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ เดือนนี้นะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ โดยทั่วไป สุขภาพชาวราศีกุมไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนักนะคะ แข็งแรงดีนะ ก็มีบ้างที่ป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลนะ หรือถ้าใครป่วยหนักอยู่ก็จะดีวันดีคืน แล้วก็จะหายในที่สุดนะคะ แต่ยังไงซะก็อย่าชะล่าใจนะ ต้องหมั่นดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ ตอนนี้คุณแข็งแรงอยู่ แต่ถ้าคุณปล่อยปละละเลย ไม่ดูแลสุขภาพ ปล่อยให้ร่างกายโทรมก็อาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายนะ พอถึงตอนเจ็บป่วยขึ้นมา คุณก็จะรู้ได้ทันทีนะคะ ว่าการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ มันช่วยคุณได้เยอะจริงๆนะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีกุมประจำเดือนมิถุนายน 2564 ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตาม กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ และคุณก็จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือน ก่อนจากกันในคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกุมพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ